สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นแน็กชาลีกับน้องกามินกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยแอดมินขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมินและทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอจะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะคะ ก็ ถ้าเป็นภาษามวยนะเขาเรียกว่าแลกหมัดกันไปคนละหนึ่งหมัดแลกหมัดกันไปคนละหนึ่งหมัด หลังจากที่กามินเขาแถลงอะไรออกมาแล้วว่าเขาไม่ได้ท้องไม่ได้ไปทำแท้งไม่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ เช้ามืดวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ทางฝ่ายแน็กก็ออกมาพูดมาหูตั้งแต่ตี 2ยันสว่างตัวเองกี่ชั่วโมงไม่รู้นอนไม่หลับแหละอันนี้ว่าน้องเขานอนไม่หลับก็เลยพูดพูดพูดเพราะจริงๆเขามีกำหนดจะแถลงเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะแต่แอดมินว่าตรงนั้นเขาไม่ต้องแถลงแล้วแหละ เขามาระบายความอัดอั้นตันใจไปหมดแล้วตั้งแต่ตี 2เมื่อคืนจนถึงเช้านี้นะคะ แต่ตอนนี้ประเด็นที่มันเป็นเรื่องเป็นราวกันอีกจุดหนึ่งคือเรื่องของสัญญาเอเจนซี่ที่มาดึงตัวน้องกามินไปดูเหมือนว่ามันให้การไม่ตรงกัน ก่อนหน้านั้นเราจำได้ใช่ไหมเมื่อวานมั้งมีแถลงการเป็นคล้ายๆข้อความโพสต์มาตามสื่อออนไลน์ บอกมาว่าอย่างนี้เลยนะคะทางฝ่ายชาลีบอกมาว่า เดี๋ยวนะแอดมินกำลังเปิดอยู่ เอเจนซี่ที่ดึงคนที่ชาลีใช้เวลาทุ่มเทปลุกปั้นมา มันเป็นการกระทำที่หักหลังไม่ให้เกียรติและเอาเปรียบกันเกินไปทุกคนไม่ควรสนับสนุน ใช่ไหมอันเนี้ยที่เราเห็นกันเอเจนซี่ที่ดึงคนที่ชาลีใช้เวลาทุ่มเทปลุกปั้นมา มันเป็นการกระทำที่หักหลังไม่ให้เกียรติและเอาเปรียบกันเกินไปทุกคนไม่ควรสนับสนุน คืออ่านตรงนี้เราก็ได้ใจความง่ายๆแล้วว่าเกิดจากมีเอเจนซี่มาดึงน้อง กามินไป และน้องกามินก็ไปกับเขาด้วย และทางฝ่ายชาลีก็ เลยออกมา บอกว่าให้แฟนคลับคนไทยอย่าไปสนับสนุน แต่ล่าสุดทางเอเจนซี่นี้เขาออกมาเผยตัวแล้วนะคะเขาออกมาเผยตัวแล้ว ชื่อว่า P Corporation PI นะคะ P Corporation เขาออกมาแจงอย่างนี้เลยเขาออกมาแจงบอกว่า กามินกับ P Corporation เนี่ยร่วมงานกันตั้งแต่กันยาถึงพฤศจิกายนปีที่แล้วก่อนจะเจอชาลีอีกนะ ร่วมงานกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก่อนจะเจอชาลีแต่ยังไม่มีสัญญาอะไรเป็นเพียงแค่การลงทะเบียน แล้ว 28 กุมภา24 28 กุมภาปีนี้ P Corporation กับกามินก็ได้ประชุมกันเรื่องสัญญา ในส่วนการทำงานโดยจำกัดเฉพาะงานในเกาหลีเท่านั้นส่วนประเทศอื่นๆกามินไปทำได้เลยอิสระไม่มีข้อผูกมัด เพราะว่าตอนประชุมกามินแจ้งบอกว่าก็ยังจะร่วมงานกับชาลีที่เมืองไทยนะ และพอ 8 มีนาคม P Corporation ก็ยังเข้าไปช่วยดูรายละเอียดสัญญาที่ต้องร่วมงานกับชาลีอีกนะ แล้วก็คอยสนับสนุนกิจกรรมที่กามินทำกับชาลีด้วย พอมาถึงเดือน 5ถึงวันที่ 5 พฤษภา 5 พฤษภากามินบอกว่า เดี๋ยวรอให้งานซาลงก่อนนะแล้วจะพิจารณาเรื่องการทำสัญญากับ P Corporation แต่เป็นในส่วนการทำงานเฉพาะที่เกาหลีนะในไทยไม่เกี่ยว P Corporation จะดูแลแค่ในส่วนโฆษณาที่เป็นของเกาหลี แต่ในส่วนที่เป็น TikTok กามินทำเองได้เลยรายได้จาก live stream อะไรไม่เกี่ยวกามินเอาไปเลยของกามินเองไม่เกี่ยว ดูแค่โฆษณาในส่วนที่เป็นของเกาหลี 28 สิงหาคมกามินกับแน็กเขาจบความสัมพันธ์ 18 สิงหาใช่ไหม กามินกับแน็กจบความสัมพันธ์ 18 สิงหาแล้วพอ 28 สิงหาเนี่ย กามินได้รับเชิญไปร่วมงาน TikTok ที่เกาหลี แต่กามินไม่สบายใจที่จะไปคนเดียว P Corporation ก็เลยไปด้วยและในวิดีโอกามินได้มีการพูดขอบคุณชาลี 29 สิงหากามิน ขอระงับการเซ็นสัญญาออกไปก่อนเพราะกลัวประเด็นข่าวที่เกิดขึ้น จะทำให้บริษัทเสียหาย ก็คือต่อว่าตอนนั้นยังไม่มีใครรู้หรือเปล่าคะว่าสองคนเลิกกันแล้ว แต่ว่าทางกามินขอระงับการเซ็นสัญญาออกไปก่อน เพราะกลัวประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นจะทำให้บริษัทเสียหายตรงนี้น่าสนใจนะ 29 สิงหายังไม่มีใครรู้นี่ว่าทั้งคู่เลิกกันใช่ป่ะ ไม่มีใครรู้ ใช่ไหมใช่ไหมเขาเพิ่งมารู้กันเมื่อไม่นานนี้เอง แต่ 29 สิงหากามินบอกขอระงับการเซ็นสัญญาออกไปก่อนเพราะกลัวประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นจะทำให้บริษัทเสียหายประเด็นข่าวอะไรตอนนั้นมีข่าวแล้วเหรอ 29 สิงหา แต่ล่าสุดพอข่าวออกไปก็คือช่วงนี้แหละเนอะไม่กี่วันนี้พอข่าวออกไป P Corporation โดนถล่มโจมตีเลย กามินก็ทักเข้าไปขอโทษ ส่วน P Corporation บอกว่ายังไม่ได้มีสัญญาอะไรร่วมกับกามินเลยนะ และก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างชาลีกับกามินก็เลยยังไม่ได้ออกมาแถลงอะไรเลย ทาง P Corporation ยืนยันหลักฐานว่าไม่ได้มีส่วนในการแยกสองคนนี้ออกจากกันเพื่อจะมาเข้าสู่ตลาดไทยเลยนะ อันนี้แอดมินดูมาจากเพจอรรถรสซึ่งเขาก็ได้เอาพวกข้อมูลกราฟิกสัญญาคุยกันทางไลน์ทางอะไรของกามินกับทางฝั่ง P Corporation มาเปิดเผยด้วย แอดมินว่ามันมีข้อน่าสังเกตอยู่ อยู่จุดหนึ่งตรงที่เขาบอกว่า 29 สิงหากามินขอระงับการเซ็นสัญญาออกไปก่อน เพราะกลัวประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นจะทำให้บริษัทเสียหาย แอดมินคิดว่าทุกคนต้องรู้นะว่า จุดเด่นของน้องกามินคืออะไร จุดเด่นของเขาก็คือเขาไลฟ์ TikTok แล้วคนก็ชอบดูเขามากๆเลย แล้วยิ่งเฉพาะ ตอนที่เขาไลฟ์กับชาลีอ่ะ ตอนที่เขาไลฟ์กับชาลีแล้วมันก็จะสนุกสนานเฮฮาไปกันมากใช่ไหม แล้วมันก็ทำเงินทำทองได้เยอะแหละ ทำเงินทำทองได้เยอะ แล้วเวลาจะรับงานโฆษณาสินค้าอะไรเขาสองคนนี้เขาก็ไปด้วยกัน แล้วมันเข้าแก๊ปกันมากเลยอ่ะตัวเองมันเข้าแก๊ปกันมาก ซึ่งเท่าที่แอดมินฟังจากน้องแน็กก็สร้างรายได้ให้เยอะอยู่นะ แต่เขาก็แบ่งให้น้องกามินในแบบยุติธรรมจริงๆเลยนะ ไม่ได้แบบว่า แย่หรืออะไรเลย บางครั้งเป็นส่วนของเขา แต่กามินก็จะเอาด้วยใช่ไหมก็ให้ ก็เพราะรักก็ให้ แล้วเขาเลิกกันวันที่ 18 สิงหา และหลังจากนั้นไม่นานใช่ไหม 25 สิงหาหรืออะไรนี้ปะกามินก็กลับไปที่เกาหลีป่ะ เนาะ กลับไปที่เกาหลี 25 หรือ 28 ประมาณนั้นอะ แล้วหลังจากนั้นวันที่ 29 สิงหาเหมือนตอนแรกทางบริษัทนี้จะมาเซ็นสัญญากับน้องกามิน ประมาณว่าถ้าน้องกามินไปโฆษณาอะไรที่เกาหลีอะรายได้ก็เข้าบริษัท P Corporation นะ จะเป็นคนดูแลให้ แต่เขาจะไม่มายุ่งกับกามินตอนที่ทำงานอะไรอยู่ในไทยเลย ซึ่งประเด็นนี้มันขัดแย้งกับที่ทางฝ่ายชาลีออกมาบอกว่า มีเอเจนซี่อันนึงดึงกามินไป ถือว่าเป็นการหักหลังและไม่ให้เกียรติ ใช่ไหมมันเหมือนกับแบบข้อมูลมันขัดแย้งกันน่ะ ชาลีบอกว่าเอเจนซี่นี้ดึงคนของเขาไปหักหลังและไม่ให้เกียรติอย่าไปสนับสนุน ส่วนเอเจนซี่นี้บอกว่าไม่เขาไม่ได้ดึง เพราะว่าจริงๆเขาเคยจะร่วมงานกับกามินอยู่แล้วก่อนที่กามินจะมาไทยอีกแต่อันนั้นไม่ใช่การทำสัญญาแค่ลงทะเบียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอกามินมาไทยแล้วดังปึ้งลึ่งขึ้นมาดังเลย ดังถึงขนาดที่ว่า เกาหลีใต้ให้เขาเป็นทูตแห่งเกาะเจจูทูตท่องเที่ยวอ่ะ คัดมา7 คนอ่ะ เพราะเขาเป็น TikToker ที่ไปดังในต่างแดนเผื่อแบบว่าคนไทยจะได้มาเกาะเจจูเยอะขึ้นไง แล้วทาง P Corporation ก็เลยอยากให้เซ็นสัญญาเผื่อมีงานอะไรที่เกาหลีก็จะได้แบบนะ แล้วจู่ๆวันที่ 29 สิงหา 29 สิงหาพวกเรารู้กันแล้วหรอว่าเขาเลิกกัน มันไม่มีข่าวอะไรระแคะระคายออกมาเลยนี่ใช่ไหม แต่รู้แต่ว่าเขา รู้แต่ว่าตอนนั้นคือกามินอะ เลิกกับแน็กแล้วแล้วก็ไม่ได้มีงานอะไรกับแน็กแล้วก็เลยกลับไปเกาหลี แต่ทางบริษัทนี้เขาออกมาบอกว่าทางฝ่ายกามินเป็นขอระงับการเซ็นสัญญา เพราะว่ากลัวเดี๋ยวข่าวอะไรที่ออกมาทำให้บริษัทเสียหาย ตรงนี้แอดมินคลางแคลงใจตัวเองแอดมินคลางแคลงใจ แอดมินดูนะแอดมินดูแนวโน้มคือ ไม่ใช่กามินระงับอะค่ะ คนทำมาหากินอะเขาย่อมต้องอยากได้เซ็นสัญญากับบริษัท ให้มาหางานให้เขาอะไรอยู่แล้ว แต่แอดมินเดาว่าคือจุดเด่นของกามินมันหายไปแล้วว่าตัวเอง แนวโน้มที่แอดมินคิดนะไม่ใช่กามินเป็นคนระงับสัญญาเพราะตอนนั้นข่าวยังไม่ออกมาเลยใช่ไหมปลายเดือนที่แล้วออกมาแล้วหรอยัง แอดมินว่ายังนะเราเพิ่งมารู้กันไม่นานนี้เองใช่ไหม ใช่ไหมว่าเขาเลิกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมรู้ไม่กี่วันนี้เองใช่ไหมแต่ปลายเดือนที่แล้วอะทางต้นสังกัดบอกว่ากามินขอระงับการเซ็นสัญญาแต่แอดมินว่าจริงๆไม่ใช่ แอดมินว่าเขาไม่อยากให้น้องกามินเสียหน้า แอดมินว่าเขาไม่อยากให้น้องกามินเสียหน้า และทางบริษัทเกาหลีใต้นี้เขาฉลาดนะเขารู้ว่าจุดเด่นของกามินมันหายไปแล้ว เพราะพอกามินกลับไปที่เกาหลีแล้ว ก็คือจบกับทางเมืองไทยไม่ค่อยดีด้วยเลิกกับแฟนที่เมืองไทยก็คือไม่รู้แฟนหรือยังเลิกกับชาลีไป พอไม่ได้ร่วมงานอะไรกันอีกอะ โอกาสน้อยลงที่จะมีรายได้ทำเงินทำทองมันน้อยลงเยอะอะตัวเอง ใช่ไหมมันน้อยลงเยอะ เขาก็อาจจะเป็นคนระงับหรือเปล่าระงับสัญญาไว้ก่อน เพราะกามินอาจจะไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟังประเด็นมันเป็นอย่างนี้แล้วนะฉันไม่ได้กลับไปทำงานที่ไทยแล้วนะเขาคงจะถามว่าเพราะอะไร และพอรู้ต้นสายปลายเหตุ ถ้าคนที่มันอ่านเกมออกมันก็รู้แล้วแหละว่า คนคนนี้มันน่าจะมีรายได้ต่อจากนี้น้อยลงแล้วแหละ พอที่เขามีรายได้มากๆมากๆมาตลอดเพราะว่าคู่กับชาลีไง แต่พอมันเลิกกันไปมันอะไรกันไปอย่างเงี้ย รายได้เขาต้องน้อยลงอยู่แล้วรวมถึงแฟนคลับในเมืองไทยด้วย แอดมินว่าทางบริษัทนั้นมากกว่าที่ขอระงับการเซ็นสัญญาไม่ใช่กามินน่ะ เพราะตอนนั้นข่าวมันยังไม่ออกเลยว่าคู่นี้เลิกกัน แต่ทางบริษัทนั้นนะแอดมินว่าเขารู้มาก่อนละเขาอาจจะมีถามกามินว่าแล้วงานที่ไทยอะไรยังไงแอดมินว่านะแล้วกามินคงบอกไม่ได้กลับไปแล้วเพราะว่าเลิกกันกับทางนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็งงไงเขาก็งงเพราะว่าเขาแอดมินว่าเขาก็อาจจะตั้งใจจะมา หากินอะไรที่เมืองไทยหรือเจาะตลาดไทยอะไรก็ได้อาจจะเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ แต่พอมันมาอีหลอกเนี้ย มันไม่ได้แล้วไง ก็เลยต้องระงับสัญญาและเพื่อไม่อยากให้กามินเสียหน้าใดๆก็เลยต้องออกมาในลักษณะที่ว่ากามินเป็นคนขอระงับสัญญาเอง อันนี้คือมุมมองที่แอดมินคิดว่าเป็นไปได้นะ เพราะว่าถ้าฟังจากแน็กชาลีแล้วพูดถึงอุปนิสัยใจคอน้องกามินอันนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะเป็นไปไม่ได้ที่น้องกามินจะแบบอยู่ดีๆขอระงับสัญญา เพราะการทำสัญญาอะไรกับบริษัทใดๆก็แล้วแต่มันก็หมายถึงเงินเงินทองทองทั้งนั้นแหละ คือบริษัทนี้ต้องดูแลเขา มีงานโฆษณาอะไรบางทีต้องป้อนให้เขาต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่พอมันมาอย่างเงี้ยแล้วถามว่า ทูตเกาหลียังจะเป็นได้ไหม ก็คงเป็นได้แหละเพราะเขาบอกว่าก็ต้องทำไปถึงเดือนธันวาก็อีกประมาณ 3-4 เดือนเนาะ แต่นี้แอดมินว่าทางเกาหลีเขาก็ จริงๆคำว่าทูตอะเวลาได้ยินว่าคนนั้นเป็น brand ambassador นั่นโน่นนี่นี่โน่นนั่นอะ มันจะทำให้เรามองเขาในแง่ดีไว้ก่อนเนอะว่าคนนั้นนอกจากแบบ การงานอะไรเขาดีแล้วนิสัยใจคออะไรเขาต้องแบบดีในระดับหนึ่งเนาะรู้สึกป่ะ รู้สึกป่ะแต่นี้พอเขาได้เป็นทูตของเกาะเจจูแล้วพอมาฟังจากที่น้องแน็กเล่าหรืออะไรเราจะรู้สึกว่า มันเขาไม่น่าจะถึงขั้นนั้นเนาะ เขาไม่น่าจะถึงขั้นนั้นได้เนอะถึงขั้นเป็นทูตได้รู้สึกว่ารู้สึกเนาะรู้สึกเนาะ เพราะว่าจริงๆน้องมันไม่ผิดหรอกน้องกามินเขามีพฤติกรรมเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปจริงๆไม่วัยรุ่นหรอก31แล้วก็คือกินเที่ยวกินดื่ม กินเที่ยวกินดื่ม แล้วแอดมินก็คือฟังจากทั้งน้องแน็กพูดแล้วก็น้องกามินพูดก็คือว่า แอดมินเป้าหมายมันคนละอย่างกัน คือน้องชาลีอ่ะ เขาอาจจะมีความทะเยอทะยานเรื่องเงินแค่ในระดับหนึ่งก็คือแค่นี้เขาคิดว่าแค่นี้พอใจแล้วมีความสุข แต่ฝ่ายหญิงมันไม่ใช่ฝ่ายหญิงคือเขาอยากได้มากกว่านี้ เขาอยากได้มากกว่านี้แล้ว ถามว่า หลังจากนี้อนาคตเขาจะเป็นยังไงหรอแอดมินว่า แน่นอนรายได้เขาน้อยลงแหละตัวเอง รายได้เขาน้อยลง อย่างไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าถ้าเขาแตกหักกับทางเมืองไทยไป แล้วน้องแน็กก็ออกมาพูดอย่างนั้นด้วยแฟนคลับเมืองไทยสนับสนุนเขาน้อยลงแล้วน้อยลงแล้วก็ มีความเป็นไปได้ที่เขาจะกลับมาอีกไหมใช่ไหมในเมืองไทย แอดมินว่ามีนะ แต่ไม่รู้ชาลีจะยอมหรือเปล่า แอดมินว่ามีนะถ้าเขาแบบ ถ้าสถานการณ์เขามันแย่จริงๆอ่ะ เพราะจริงๆก็ที่แอดมินบอกไงเขา หนึ่งอายุ31แล้วแล้วสองก็คือเขาไม่ได้สวยขนาดนั้นด้วยคือเกาหลีเราไม่ได้แบบมาบูลลี่กันโอเคป่ะแต่ว่าเราต้องพูดกันในแง่ตามหลักความจริงว่าจะเข้าวงการบันเทิงที่นั่นอ่ะมันต้องแบบ perfect อ่ะ แล้วเขาอ่ะยิ่งเขามีรอยสักอ่ะ แอดมินไม่ได้รังเกียจคนมีรอยสักนะแต่บางอาชีพมันสำคัญ บางอาชีพมันสำคัญการสักอะไรอย่างนี้ในพื้นที่ที่มันเห็นได้ง่ายอ่ะการจะไปเล่นหนังเล่นละครรับบทนั่นบทเนี่ยมันจำกัดแล้วมันจำกัดมันถูกจำกัดเลยแหละ ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นอย่าไปสักนะ แต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคนสักเป็นคนไม่ดีไม่ใช่นะแต่มันจะทำให้โอกาสถ้ายิ่งคุณอยู่ในวงการบันเทิงมันจะทำให้โอกาสในการที่คุณจะรับงานนั่นเนี่ยมันจะน้อยลงเพราะไอ้รอยสักมันเป็นอุปสรรค นั่นแหละ เขาถ้ามันแย่ถึงขีดสุดจริงๆแอดมินว่าเขาอาจจะกลับมาง้อชาลีเป็นไปได้นะแต่ไม่รู้ชาลีจะรับหรือเปล่า รับหรือเปล่านี้ไม่รู้เพราะว่า ไม่ได้ทำสัญญาตอนแรกนึกว่าเอเจนซี่นี้จะได้ทำสัญญากันสรุปไม่ได้ทำแล้วนะคะไม่ได้ทำแล้วก็คือทางเอเจนซี่บอกว่ากามินขอระงับการทำสัญญาเพราะมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแล้วกลัวจะกระทบกับบริษัทแต่แอดมินว่าไม่ใช่ แอดมินว่าทางบริษัทนี้เป็นคนขอเลิกสัญญาเองขอระงับไว้เองแต่ไม่อยากให้น้องเขาเสียหน้าตัวเองเข้าใจไหมก็เลยออกมาบอกว่ากามินเป็นคนขอระงับเองแอดมินคิดว่านะ เพราะว่าทางบริษัทเขาก็ต้องรู้นี่ว่าหากินในเมืองไทยอยู่เอาแล้วกลับมาไหม แล้วเขาก็ดูออกด้วยนะว่า กามินอะคือรายได้ตอนนี้มาจากคนไทยเยอะมากอะตัวเองเขาดูออกคือพวกบริษัทเกาหลีอะไรพวกนี้มันไวนะตัวเองมันไวมาก ไวมากเลยเห็นไหม พอเขารู้ว่า กามินดังในเมืองไทยอยู่ตั้งเป็นทูตเลย ตั้งเป็นทูตเจจูเฮ้ยไปเรียกคนไทยมาเที่ยวหน่อยสิเห็นไหมเขาไวมากเขาไวมากนะตัวเอง และที่ กามินพูดชาลีพูดเหมือนกับว่าบริษัทนี้จะมาดึงกามินไป อะไรอย่างเงี้ย แอดมินว่าเป็นไปได้แต่ทางบริษัทนี้เขาบอกเขาไม่ได้ดึงเขาบอกเขาไม่ได้ดึงคืองานในเกาหลีเขาจะดูแลให้แต่งานในเมืองไทยก็อยู่ที่กามินเองแล้วจะไปเชื่อได้ไงอ่ะ เห็นมาข้อมูลมันแย้งกันอยู่ข้อมูลมันแย้งกันอยู่ เนาะ ข้อมูลมันแย้งกันอยู่แล้ว แต่เท่าที่แอดมินฟังก็คือส่วนหนึ่งก็คือต้องบอกจริงว่า คนไทยเองก็หมายถึงน้องแน็กเองก็อาจจะผิดด้วยส่วนหนึ่งที่ว่า มองเขาผิดมองเขาผิดไปแล้วก็ไป spoil เขา คือคนไทยจะมีนิสัยอย่างนี้จริงๆนะคือชอบ spoil คนต่างชาติโดยเฉพาะคนที่มาจากประเทศพัฒนาแล้วจะชอบ spoil ทำอะไรก็ไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ย พอทุกคน spoil ยิ่งเขาหาเงินหาทองได้เยอะอะก็ยิ่ง spoil หนักเอ็นดูหนักเขาก็เอาแต่ใจอะก็ตามสไตล์อะนะตามสไตล์ แอดมินว่าเขาไม่น่าจะไปได้ไกลแล้วล่ะ ตามที่แอดมินมองนะไม่น่าจะไปได้ไกลเพราะว่า ถามว่าคนเกาหลีจะไปเปย์อย่างนี้ไม่หรอกคนเกาหลีไม่ได้เปย์ขนาดนั้นแล้วคนไทยล่ะ พอน้องแน็กออกมาอย่างนี้คนไทยก็ตาสว่างขึ้นเยอะตาสว่างขึ้นเยอะแต่ก็อาจจะยังมีบางคนชอบอยู่นะมีเหมือนกันนะ ถามว่า ที่กามินผิดแรงๆจริงๆคืออะไรอะหรอ แอดมินว่าที่เขาบอกว่าเขามาตรงนี้เพื่อชาลีล้วนๆแอดมินว่าไม่ใช่อ่ะ อันเนี้ยเขาพูดอยู่ 2-3 รอบแล้วมันไม่ใช่แอดมิน ก็มาทำงานเนาะ ส่วนที่เขาไม่อยากให้ชาลีไปเจอพ่อแม่อันนี้ก็ยังเป็นอีกเงื่อนงำหนึ่งนะ อีกเงื่อนงำเราเคยเห็นพ่อแม่เขาออกสื่อหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ ใช่ไหมไม่รู้ว่ายังไงหรือว่าการเจอพ่อแม่มันคือเรื่องใหญ่มากในสังคมเกาหลีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ หรือว่าเขาอาจ จะมีแฟนอยู่แล้วที่เกาหลีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะเขาไม่ให้ชาลีติดตามไปเลยเนาะ ใช่ไหม ชาลีก็ไม่เคยติดตามเขาไปที่เกาหลีเลยใช่ไหมเพราะเขาไม่อยากให้ตามไป ใช่ไหมมันมีอะไรเงื่อนงำเยอะอะตัวเองเรื่องพวกนี้เนาะ แต่เอาเป็นว่า ก็เลยไม่รู้เลยว่า 7-8 เดือนที่ทำมาหากินกับกามินเนี่ยตกลงว่าชาลีรวยขึ้นหรือเปล่า หรือเท่าเดิมหรือแย่กว่าเดิม แต่แน่ๆแหละกามินได้ไปเยอะได้ไปเยอะมินว่านะก็ที่ชาลีเขาบอกว่า ถ้ากามินไม่ได้แบบว่าเป็นคนบ้าแบรนด์เนมหรืออะไรยังไงใดๆก็ตามก็ดำเนินชีวิตตามปกติอะสรุปคืออยู่ได้ไปตลอดชีวิตแหละ ใช่ใช่เพราะตอนเขาโกยไปเยอะมากตัวเองอยู่ได้ไปตลอดชีวิตแหละ ถ้าแบบว่าไม่ได้ไปแบบโอ้โหฟุ้งเฟ้ออะไรมากซื้อรถสปอร์ตซื้ออะไรก็ยังอยู่ได้ไปตลอดชีวิตแหละเงินที่ได้ไปอ่ะแต่ถามว่าจากนี้ยังไงแอดมินว่าไม่น่าจะฟุ้งฟูขนาดนั้นแล้วเพราะว่าทางบริษัทไม่ได้มาเซ็นสัญญาแล้วนี่ แอดมินเชื่อว่าทางบริษัทไม่ได้เป็นคนระงับนะเป็นคนระงับเพราะว่าพวกนี้ละเอียดอะก่อนจะเซ็นสัญญาเขาต้องถามกามินอะแล้วยังไงล่ะที่เมืองไทยอะไรยังไงและกามินก็คงบอกเขาว่าเลิกกันแล้วจบกันแล้วกับทางนั้น เขาก็คงหดหู่อะ เพราะเขาก็รู้ว่ารายได้หลักๆของผู้หญิงคนนี้มาจากในเมืองไทย เข้าใจใช่ไหมและมินว่า ไม่ใช่กามินที่ระงับแอดมินว่าเป็นบริษัทนี้แหละระงับ แล้วก็แอดมินก็คิดว่ามีแนวโน้มที่เขาจะกลับมาหาชาลีอีก แอดมินว่านะ แอดมินว่ามีแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับชาลีเองแล้วแหละ จะยังไงต่อ จะอย่างไรต่อ อันนี้ที่แอดมินมองนะ อ่ะก็ลองวิเคราะห์กันมาดูก็แล้วกันนะคะว่าอะไรยังไง โอเควันนี้แอดมินขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ